เราคนไทยมีความเชื่อกันว่า เวลาญาติไม่ว่าจะเป็นญาติผู้ใหญ่หรือใครก็ตามในครอบครัวหรือแม้แต่คนที่เรารู้จักมักคุ้นเสียชีวิตลงไปแล้วเนี่ย วิญญาณก็จะกลับมาภายใน3 วัน 7 วัน อันนี้ต้องเรียกว่าเป็นความเข้าใจเรื่องวิญญาณที่สวนทางกับพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง ในพระพุทธศาสนาเมื่อพระพุทธองค์ตรัสถึงคำว่าวิญญาณ ไม่ได้หมายถึงวิญญาณที่เป็นตัวเป็นตนล่องลอยไปตรงโน้นล่องลอยมาตรงนี้แล้วก็มาเยี่ยมญาติบ้างบางครั้งบางหน คำว่าวิญญาณในพระพุทธศาสนาหมายถึงสภาวะคือการรับรู้ที่เกิดขึ้น ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและทางใจ เวลาเรามองเห็นรูปแล้วเกิดเห็นว่าเป็นรูปอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นก็เป็นจักขุวิญญาณคือการรับรู้ทางตา วิญญาณทางตาเสร็จแล้วก็วิญญาณทางหู เวลาได้ยินเสียงอะไรเราก็เกิดความรับรู้ขึ้นนั่นก็เป็นวิญญาณทางหูเรียกว่าในตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรานี้เวลาเรากระทบเราสัมผัสกับสิ่งอะไรก็ตามซึ่งเป็นสิ่งภายนอก เกิดความรู้สึกขึ้นหรือเกิดความรับรู้ขึ้นตรงนั้นก็เรียกว่าเป็นวิญญาณได้ทั้งหมดนี่คือวิญญาณในพระพุทธศาสนา แต่การที่คนเราเข้าใจกันว่าเมื่อคนนั้นคนนี้ตายลงแล้วจะกลับเป็นวิญญาณกลับมาเยี่ยมญาติอีกนั้น นี่เป็นความเข้าใจเรื่องวิญญาณในทางที่ผิดอย่างหนึ่งติดมาจากศาสนาพราหมณ์ หลักพระพุทธศาสนาเนี่ยท่านให้หลักการเอาไว้ว่ามนุษย์จะเกิดทันทีหลังจากที่ตายแล้ว เราไปเกิดที่ไหนบ้างหนึ่งก็เกิดเป็นมนุษย์ สองเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน สามก็เกิดเป็น อสุรกาย แล้วก็สี่ก็เกิดเป็นเทวดา นี่เป็นคติหรือเป็นภูมิเป็นภพที่คนซึ่งตายแล้วจะไปเวียนว่ายตายเกิดอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ ยังมีกิเลสอยู่ ทีนี้การที่เราเห็นคนนั้นคนนี้รวมทั้งเห็นญาติของเราด้วยนั้นเราไม่เรียกว่าวิญญาณ ในพระพุทธศาสนามีชื่อเรียกคนที่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดในรูปร่างสังขารต่างๆบางครั้งมาแสดงตัวให้เราเห็นนั้น ศัพท์เฉพาะท่านนั่นก็คือว่าอสุรกายแปลว่าผู้ไม่กล้าปรากฏกายในภาษาไทยเราเรียกว่าผี จริงๆอสุรกายเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวอย่างใดเพียงแต่ว่าเขาก็ถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทหนึ่งซึ่งถือว่าได้ไปเกิดแล้วในภพในภูมิของเขา แต่คนไทยเนี่ยไปเรียกว่าเป็นวิญญาณแต่หลักจริงๆท่านเรียกว่าอสุรกายเมื่อเขาก็ได้ไปเกิดแล้วในภพหนึ่งในภูมิหนึ่ง ใน คติชีวิตรูปแบบหนึ่ง ดังนั้นเมื่อคนเหล่านี้มาเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็เป็นไปตามกฎแห่งกรรมของเขา ในเมื่อเขามาแสดงตัวปรากฏต่อเราหน้าที่ของเราไม่ใช่ไปกลัวต่อเขา แต่ว่าเราต้องแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้เขาตั้งจิตอธิษฐานว่าหากเขามีทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์หากมีสุขอยู่แล้วก็ขอให้สุขยิ่งๆขึ้นไป ผลสุดท้ายภายหลังก็ขอให้เขาได้ไปเกิดในสุคติสัมปรายภพที่ดียิ่งๆขึ้นไป นี่คือวิธีที่จะเผชิญกับ ผู้ที่กลับไปเวียนว่ายตายเกิดในภพในภูมิต่างๆดังนั้นเราชาวพุทธทั้งหลายเวลาได้ยินคำพูดคำกล่าวหรือคติต่างๆที่มีคนมาบอกเล่าก็สิทธิ์ให้ฟัง เราก็ควรจะตั้งคำถามถามตัวเองว่าเอ๊ะคำสอนอย่างนั้นคำพูดอย่างนี้โลกทัศน์อย่างนั้นโลกทัศน์อย่างนี้เนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ว่าอย่างไร เราจะได้เข้าใจอย่างถูกต้องเพราะอะไรเพราะว่าพุทธศาสนานั้นเป็นศาสนาที่ใกล้เคียงกันมากกับศาสนาพราหมณ์นอกจากคำสอนและวิญญาณจะทำให้คนไทยเข้าใจผิดแล้วก็ยังมีคำสอนอีก3ประเภทที่ทำให้คนไทยเข้าใจผิดเช่นลัทธิกรรมเก่าก็คือลัทธิที่เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปเพราะกรรมเก่า ลัทธิเทพเจ้าบันดาลก็คือลัทธิที่เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปก็เพราะ ผลแห่งการดลบันดาลประทานพรของเทพเจ้า และลัทธินอนคอยโชคทั้งหลายนั่นก็คือทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะว่ามีโชคชะตาราศีบังเอิญให้เป็นไป ลัทธิสามลัทธินี้เป็นลัทธินอกพระพุทธศาสนาเราชาวพุทธทั้งหลายเมื่อได้ยินได้ฟังแล้วเนี่ยควรจะสำรวจตรวจตราดูว่า สิ่งที่เราเชื่อสิ่งที่เราสมาทานยึดถืออยู่นั้นแท้ที่จริงเป็นพระพุทธศาสนาจริงๆหรือเปล่า หรือว่าเป็นเพียงลัทธินอกพระพุทธศาสนาที่เรารับสืบทอดต่อกันมาอย่างผิดๆในสังคมไทยมีคำคำหนึ่งที่น่ากลัวมากคือคำว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ คำคำนี้ทำให้สติปัญญาติดตันแต่พุทธศาสนาท่านสอนว่า ไม่เชื่อต้องศึกษาไม่มีปัญญาต้องเรียนรู้ก็ขอฝากคำคำนี้เอาไว้ให้เราคนไทยไปคิดไปพิจารณาด้วยขอเจริญพร